สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปตลาดอันยางนะคะ แถวบ้านนะคะ สินค้าที่นี่ราคาถูก มีผักผลไม้ จะนั่งรถเมล์ไปนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทุกคนถึงตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตลาดไปเดินดูตลาดด้วยกันนะคะ วันนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ มาทำอาหารไทยกิน เดี๋ยวถ่ายวิวบ้านเพื่อนให้ดูนะคะ นี่อันนี้เพื่อนนะคะ เพื่อน
สวัสดีค่ะ
เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรักนะคะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนรักนะคะ เดี๋ยวให้ดูบ้านนะคะ นี่ บ้านสะอาดมากเลย นี่เพิ่งย้ายบ้านเขาเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่นะคะ วันนี้เลยมาขึ้นบ้านใหม่
<laughs>
นี่นะคะ มี2ห้องนอน นี่ขออนุญาตเพื่อนแล้วนะคะ ไม่ใช่ถือวิสาสะมาถ่ายนะคะ นี่ ห้องน้ำก็กว้าง นี่ห้องนอนนะคะ ระเบียงห้องนอนนี่ จะมีโรงเรียนอนุบาลนะคะ นี่ มองไปก็เห็นวิว เห็นภูเขา นี่ โปร่งสบายมากเลยนะคะ ข้างล่างเป็นโรงเรียนเนี่ยค่ะเนี่ยโรงเรียน เนี่ย นั่งตรงนี้นั่งกินกาแฟชมวิว อากาศดีนะคะ ลมพัด เย็นสบายเนี่ย มองไปก็เห็นวิวไหมคะ เห็นเขา สวยมากเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะกินอาหารไทย ทำขนมจีนน้ำยาป่ากินกันนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ทำส้มตำกินกันด้วยค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ ทำมาจากบ้าน ทำมาจากบ้านแซ่บๆ มีลูกชิ้นด้วยนะคะ ลูกชิ้นปลา
น่ากินมากเลยค่ะ
เนี่ย ขาไก่ ขาไก่ นี่ลวกขนมจีน เดี๋ยวจะทำต้มส้มตำด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนส้มตำ นี่แซ่บๆ ขนมจีน
โอ้น่ากินจังเลย
เดี๋ยวนี้ลงหมูซื้อเขาได้ตั้ง
น่ากินจังเลย โอ้ยอร่อย
มี ลูกชิ้น ชิ้นขายด้วยนะ
ลูกชิ้นนี่ก็สั่งมาใช่ไหม
ใช่
อยากกิน อยากกินต้องสั่งทุกอย่าง
ที่นี่อยากกินอะไรต้องทำเอง
อืมอืมอร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
อืม เราซื้อมากินแล้วอ่ะกินแล้วกินเลย
ไม่ให้ดู ดูลูกชิ้นด้วยนะคะ กินก่อนนะคะไม่อยากจะเดินแล้วอยากจะกลับบ้านแล้ว เดินอีกนิดนึง อ้วนจน เป็นหมูแล้วไม่ใช่หมาแล้ว เป็นหมูแล้ว เดี๋ยวตรุษจีนนี่จะเอาไปขาย ดูนะคะ ดูเด็กดื้อ ไม่อยากจะเดิน อยากกลับบ้านดูดู ดู อ้วนจะเป็นหมูแล้วเนี่ย นี่ ให้ออกกำลังกายนี่ไม่อยากออก อยากจะกลับบ้าน อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน ดูดู อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย เนี่ยไม่ยอมเดิน ไม่ยอมเดิน อยากกลับบ้าน เดี๋ยวใครเดินขากลับบ้านนะ นำหน้าริ้วเลย อ่ะชิไปค่ะจ้า ไปค่ะจ้า มากลับบ้านนะคะ นำเลย กลับบ้านนี่ไม่ต้องบอกเลยนะนี่ เดิน เดินนำเลยนะคะ อ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วไม่ใช่หมาแล้ว หมูแล้วเนี่ย เลี้ยงดีอยู่ดี กินอิ่ม นอนหลับสบายไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยว บุญของหมา บุญของหมาเทบักเนี่ย